สวัสดีค่ะแฟนๆเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับมะเหมี่ยว พรชดาค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดมะเหมี่ยวก็เลยจะพาทุกคนมาทำเวิร์กช็อปเก๋ๆจากนี่เลยค่ะ Sunkid.Studio ค่ะ เป็นยังไงไปชมกันค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ เข้ามาก็รู้เลยค่ะว่าแบบเป็นงาน art งานศิลปะ แล้ววันนี้เหมี่ยวจะทำอะไรนะคะ ต้องขึ้นไปดูเพราะว่ามันมีหลายอย่างมากขอไปเลือกก่อน และตอนนี้นะคะมะเหมี่ยวก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเวิร์กช็อปทำพวงกุญแจพลาสติกอันนี้ แต่ว่าจะทำยังไงเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพร
ค่ะ
นี่นี่เหมี่ยวอยากรู้ว่ามันยากมากไหมคะ
ไม่ยากค่ะง่ายๆเหมือนวาดรูปเด็กๆเลย
คนไม่มี skill อย่างเหมี่ยว
ได้ไม่มี skill ก็ทำได้
อู้พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ ไปฮะ นี่รูปที่เหมี่ยวเลือก
เดี๋ยวค่อยส่งค่ะ
รูปแมนต้าค่ะ เป็นกระเบนราหู เป็นคนแบบว่ารักน้ำรักธรรมชาติอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ว่าถ้าใครวาดรูปไม่เป็น ไม่เป็นไรเลยนะคะ คุณแพรมีนี่
เพราะมีใช่ค่ะมี pattern ให้วาดค่ะนะคะ
อันนี้คืออบแล้วหด
ใช่ค่ะตอนแรกเต็มแผ่นก็จะเป็นประมาณนี้แต่พออบแล้วจะเหลือแค่นี้เองค่ะ
ขนาดนี้ค่ะ ระบายฉ่ำค่ะนี่โอ้โหสุดยอด
ระวังระวังมันทับทับ ตอนระบายสีแบบไม่ต้องแบบเป๊ะมากก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไงตอนหดมันก็เบียดเบียดกันมันก็จะน่ารักดี เอาเล็กใหญ่
เอา
ครึ่งครึ่ง
เอาประมาณนี้เลยค่ะ
ได้ได้ค่ะ
ดีใจค่ะ ละครที่รอคอย เรื่องคุณแม่แก้ขัดนะคะ จะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะคะ รับบทเป็นเกวลินหรือว่าก้อยนั่นเองค่ะยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่แซ่บมาก สาวมั่นสาวแซ่บสาวเปรี้ยว สนุกแน่นอนค่ะ มีทั้งแบบว่าความมันความดราม่าความ comedy และที่สำคัญความสวยจากก้อยค่ะป่วนม่วนจอยตลกอ่านบทแล้วขำ เล่นเองก็ขำขำเพราะว่าตัวพี่สกายเล่นแล้วแบบ เขาเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูวาดเร็วมาก อันนี้หนูก็วาด
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็เอาแผ่นนี้วางไว้ค่ะ วางทับไปเลย
วางทับเลย
ใช่ค่ะก็ประมาณตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เราจะระบายบนแผ่นฟิล์มค่ะเพราะว่าแผ่นฟิล์มไปอบ
นี
เช็คไป่ตามด้วย
ลงสีแล้วฮะ สีเทาๆน้ำเงินน้ำเงินค่ะ นี่ระบายสีเสร็จเรียบร้อยฮะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้องไปอบ
ใช่ค่ะ
เราจะใส่เข้าไปในเตาอบแล้วนะฮะ เออ
มีเอาใส่สองอันก็ได้ค่ะใช่แป๊บเดียวค่ะ
เหลือแบบว่าเท่าหนึ่งข้อเดียว อุ้ย น่ารักจังเลย
อันนี้เป็นเคลือบเรซินค่ะ จะได้แบบว่าสวยงามขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นด้วย
เรามาดูกันว่ามันจะหดเหลือตัวแค่ไหน แล้วเหมียวจะเอาน้องแมนต้าของเหมียวนะคะมาทำเป็นสร้อยข้อมือแบบนี้ ที่ครูเขาเจาะให้มันร้อยได้ แล้วมาดูกันนะคะว่าฝีมือร้อยลูกปัดของเหมียวมันจะดีแค่ไหนศูนย์คือจี้ตรงกลาง เหมือนหาเรื่องให้ตัวเองมากเลยตอนเนี้ย นี่เราร้อยลูกปัดกันแล้วนะคะน้อง แมนต้า สายรักทะเลของเรา นี่สร้อยของเหมียว ข้อมือกำไลข้อมือ ได้ฝึก skill การวาดรูปค่ะว่าแบบเอ๊ะเราก็วาดรูปได้เหมือนกันนะเนี่ย คือใครไม่มีฝีมือมาได้ฮะ เชื่อเหมียวเหมียวทำได้ทุกคนทำได้ได้สิ่งติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอะไรเงี้ยมันแบบเป็นสิ่งที่แบบ happy เราตั้งใจทำกับมันอะไรเงี้ยใครเหงาก็คือชวนเพื่อนมาแต่ว่าช่วงเนี้ยต้องจองก่อนเพราะว่าคนแน่นมากเพราะว่ามันดังในโซเชียลมากนี่ ฝีมือของมอมออุ้ยคุณครู
น่ารักมาก
ใช่ไหมคะวันนี้สนุกมากๆเลยยังไงเหมียวก็ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ
ฝากร้าน Sunkid.Studio ด้วยนะคะ ก็มีทั้งเวิร์กช็อปเด็กๆ แล้วก็เวิร์กช็อปผู้ใหญ่ด้วย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ